ประวัติหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา
หลวงพ่อจาดเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่จังหวัดฉะเชิงเทรา บิดาชื่อนายเปาะวงกำนุช ส่วนมารดาได้ถึงแก่กรรมในขณะที่ท่านยังเด็ก อุปสมบทเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก โดยมีพระครูปราจีนมุนีหรือหลวงพ่อทอง วัดหลวงปรีชากุล เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์อ้วน วัดบ้านสร้าง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์หลี วัดบางคาง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่ออุปสมบทแล้ว ท่านได้จำพรรษาที่วัดเกาะแก้วเวฬุวัน จังหวัดฉะเชิงเทรา เพื่อเรียนกรรมฐานกับพระอาจารย์จันทร์ ครั้นพรรษาที่สอง จึงได้ไปศึกษาพระปริยัติธรรมกับพระอาจารย์อยู่วัดไกรศรี กรุงเทพมหานคร เมื่อพรรษาที่สี่ ท่านได้กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดบางกระเบ้า จังหวัดปราจีนบุรี ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นเจ้าคณะแขวงอำเภอบ้านสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด และเป็นพระอุปัชฌาย์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ รับสมณศักดิ์เป็นพระครูสิทธิสารคุณ วัตถุมงคลของท่านที่สร้างในครั้งนั้น ยิ่งใหญ่คือครั้งที่เกิดสงครามเอเชียบุรพาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ซึ่งพระคณาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมทั่วประเทศก็ได้จัดสร้างวัตถุมงคลแจกทหารกันในปีนี้เป็นปีพิเศษเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนหลวงพ่อจาดท่านสร้างเป็นเหรียญนั่งเต็มองค์ ด้านหลังเป็นพระมหาอุด นั่งอยู่กลางดอกบัวมีเนื้อเงินลงยาและเหรียญทองแดง ได้มีผู้ประจักษ์ถึงความศักดิ์สิทธิ์กันเป็นจำนวนมาก ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รวมอายุได้ แปดสิบสี่ ปี หกสิบสาม พรรษา นามของท่านเป็นที่รู้จักในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง มีสมญานามเรียกขานคล้องจองว่าจ่าจงคงอี สำหรับค่านิยมอันสูงสุดของวัตถุมงคลของท่าน นั้นได้แก่เหรียญลงยานั่งเต็มองค์ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม และที่ตามมาเป็นอันดับสองคือเหรียญจอเจริญลาภ ทั้งสองเหรียญนี้นะครับ ถ้าอยู่ในสภาพเดิมๆสวยสมบูรณ์ มีค่านิยมสูงถึงหลักแสนบาทเลยทีเดียว
ทุกท่านทราบกันดีนะครับว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยแปดสิบสอง ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เนี่ยเป็นสงครามที่สร้างความเสียหายมากมายนะครับ ตอนนั้นคนไทยหวาดกลัวเป็นอย่างมากนะครับ ก็ได้หลวงพ่อจาดนะครับ เป็นมิ่งขวัญและกำลังใจ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องของท่านนะครับ ยังนิยมนำมาทำน้ำมนต์ ก็คือเอาพระเครื่องของท่านนะครับ ร่วมจุ่มลงไปในน้ำมนต์นะครับ แล้วก็เสกน้ำมนต์ให้ชาวบ้าน ได้ ใช้รักษาโรคณตอนนั้นณปีนั้นเวลานั้นนะครับ เรียกได้ว่าหลวงพ่อจาดนะครับ เป็นที่สักการะบูชาของประชาชนชาวไทยเป็นอย่างมากเลยทีเดียว